สวัสดีค่ะ เฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ ก็ปกติในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะ เชอก็ อยู่กับที่บ้านค่ะ พักผ่อนแล้วก็ทานข้าวกับครอบครัวรวมถึงอาจจะมีปะแป้งเล่นอ่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่อยู่แล้ว เป็นช่วงเวลาพักผ่อนหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ ก็สำหรับปีนี้โดนกักตัวแล้วเราจะทำอะไรแทนกันดี เหมือนเดิมค่ะ คือทำความเคารพผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวแล้วก็ขอพรกันนะคะแต่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นรอบตัวเรานะคะ แล้วก็อาจจะโทรหา คนที่ไม่ได้กลับบ้านเช่นคุณพ่อของเชอนะคะอาจจะแยกไปอยู่ที่หนึ่งนะเขามีโอกาสเสี่ยงสูงก็เลยไม่ได้กลับบ้านในช่วงนี้นะคะรวม แล้วก็อาจจะไลฟ์คุยกับแฟนๆค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้แหละเนาะ หรือว่าทางทางสื่อทั้งหลายแหล่นะคะวิดีโออะไรอย่างนี้เราก็เลยจะมาไลฟ์พูดคุยกันอาจจะปะแป้งหรือเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆในในช่วงไลฟ์อะไรพูดถึงความเป็นสงกรานต์ในช่วงนี้เนอะ <laughs> นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้เราเล่นสงกรานต์ไม่ได้โดนสาดน้ำไม่ได้แล้วนี้ เราจะสาดอะไรใส่กันแทนดีอืม สาด กำลังใจค่ะ <laughs> ความรักความอบอุ่นกำลังใจไปให้แล้วกันนะคะ ก็ สู้ๆนะคะ ฮึบฮึบ ส่วนถ้าเกิดอยู่ในฐานะคนจะโดนสาดน้ำอยากโดนอะไรสาดใส่แทนดี เชอก็รู้สึกว่าเป็นความรักความห่วงใยความกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เชอก็ happy มากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยส่งมาให้โดยตลอดนะคะ ในครั้งนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกัน โดยเฉพาะพี่ๆแพทย์พยาบาลหรือว่าใครที่กำลัง ต้องต่อสู้กับโรคนี้เป็นกำลังหลักในการดูแลผู้คนนะคะ และก็เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายด้วย ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้พวกเราผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็อย่างรวดเร็วที่สุดด้วยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ Music บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็ ปกติทำอะไรในวันสงกรานต์ของปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็คือได้มาอยู่ บี เอ็น เค ส่วนใหญ่ก็เลยจะมีการไปออกอีเวนต์ แล้วก็ แจกจ่ายความสุขให้กับแฟนคลับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับ member ซะส่วนใหญ่ค่ะ อืม มาถึงปีนี้ที่เราจะต้องกักตัว มีแผนจะทำอะไรไหม ก็สำหรับซิกปีนี้ที่ต้องกักตัวได้อยู่กับคุณแม่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ให้เต็มที่ เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราเองก็ต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าเจอกันตรงๆแบบนั่งคุยกันสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลยได้มีโอกาสอยู่กับคุณแม่แบบเต็มที่ แล้วก็คุณแม่ก็ทำอาหารให้ทานด้วยค่ะ ลืมฝีมือไปแล้วว่าคุณแม่ทำอาหาร เอ๊ะ อืม อร่อยเหมือนกันนี่เล่าเออ สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้สาดน้ำ จะสาดสาดอะไรใส่กันดี สำหรับสิกรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนสาดความ เอ่อ สาด อยากให้ทุกคนสาด กำลังใจให้กันค่ะ แล้วก็ความเป็นห่วง อยากให้สาดกันในเรื่องที่ดีๆ เพราะว่าตอนนี้พวกเราเองทุกคนต่างเจอ อ่า ภาวะที่เราทั้งแบบว่าเครียดกดดันด้วยกันเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าการให้กำลังใจกันเนี่ย สาดคำพูดดีๆใส่กัน มันจะเป็นความรู้สึกเป็นแบบกำลังใจให้กับคนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่การงานที่ต้องช่วยเหลือคนไทยต่อค่ะ แล้วฐานะที่ เป็นคนโดนสาดอยากโดนสาดอะไร อยากโดนสาดเงินค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ เออได้ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่า อยากโดนสาดสิกเองก็อยากให้สาดกำลังใจให้กันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจนะคะ สิกเองก็อยากได้รับกำลังใจแล้วก็ อ่า การให้กำลังใจที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ